การเดินทางมาจัดงานโดนใจออนทัวร์ทั่วไทยที่โคราชในวันนี้นะคะ ทีมงานมีความตั้งใจที่จะเดินทางมาพบปะทุกท่าน สิ่งที่ทีมงานโดนใจนำมาเสนอต่อผู้ประกอบการในวันนี้ค่ะ จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่าน ตามปณิธานในการมีส่วนช่วยส่งเสริม สนับสนุนร้านโชห่วยคนไทย ให้พัฒนาและบริหารงานได้อย่างเป็นระบบ
เป้าหมายของจังหวัดนั้นเราเป็นหน่วยงานภาครัฐนะครับ ต้องการเห็นแค่ว่าลูกหลานของคนโคราชมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทางกลุ่มบริษัท บี เจ ซี Big C ได้แสดงเจตนารมณ์ในการดำเนินธุรกิจด้วยการยึดหลักธรรมาภิบาลและมุ่งส่งเสริมสนับสนุนผู้ประกอบการให้สามารถแข่งขันได้ โดยการดำเนินธุรกิจในรูปแบบร้านโชห่วย แบบร้านโดนใจนี้เพิ่มโอกาสในการทำธุรกิจ ให้สามารถแข่งขันได้ในยุคปัจจุบัน
ทีมก็อิ่มอกอิ่มใจรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนได้ใกล้ชิดพี่ๆแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวโคราชเหมือนที่ท่านผู้ว่าได้เอ่ยไว้ว่าอยากให้ลูกหลานโคราชได้ภาคภูมิใจในธุรกิจของคุณพ่อคุณแม่เราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งไปใกล้ๆพี่ๆเป็นครอบครัวเดียวกับพี่ๆด้วยฝากดลใจด้วยค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
จะบอกว่าเจ้าของร้านทุกคนเนี่ยนะครับ เป็นเจ้าของร้านตัวจริงนะครับ รายได้ทั้งหมดที่ได้จากการขายไม่ต้องส่งให้ใคร
เราเนี่ยพยายามสนับสนุนให้ทุกท่านใช้ระบบ เราต้องการเอาระบบมาสนับสนุนร้านโชห่วย เพื่อให้ร้านโชห่วยเนี่ยบริหารจัดการด้วยต้นทุนที่ต่ำที่สุด
อยากจะบอกว่านะครับชุมชนนะครับในตำบลงิ้วนี่คือโอกาสที่จะเข้าถึงนะครับสินค้าหรือว่าเครื่องอุปโภคบริโภคนี่มันก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าถึงนะครับอันนี้เป็นโอกาสดีนะครับที่ ชุมชนตำบลงิ้วหรือโรงเรียนบ้านหนองม่วงหวานของเราที่ได้รับโอกาสดีๆจากท่านและคณะนะครับ ผมในฐานะนายตำบลนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ อนุเคราะห์นะครับ ไม่ว่าจะทางโรงเรียนหรือร้านค้านะครับประชาชนจะได้ จับจ่ายสินค้าที่มีราคาถูกลงและทันสมัยยิ่งขึ้นนะครับ
โรงเรียนรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจไมตรี ที่ท่าน ได้ กรุณา นะครับ เห็นความสำคัญโรงเรียนในถิ่นทุร กันดาร นะครับ
ยินดีที่ได้มาใกล้ชิดใน สองพัน กว่าครัวเรือนของตำบลงิ้วนะคะ อยากจะได้มาเป็นส่วนหนึ่งนำมอบสิ่งต่างๆที่วันนี้นำมอบคอมพิวเตอร์จากที่ออฟฟิศของเรา แค่ว่าถ้าน้องๆได้มีเครื่องมือเพิ่มเติม ก็เชื่ออย่าง อย่างมากค่ะว่าน้องๆจะเก่งอย่างเร็วมาก แล้วก็ได้ใช้เทคโนโลยีไว้ประกอบการต่างๆ แล้วก็ประกอบงานในอนาคตได้